ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไลน์แมนเขาเปิดให้เราลงทะเบียน ทำประกันรถมอเตอร์ไซค์กับเขาแล้วนะคะ เขาจะเปิดให้เราลงทะเบียนวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มเก็บเงินวันที่ 7 ของเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลงทะเบียนผ่านไลน์แมนนะคะ มาเลยค่ะ เราเข้าไปเปิดที่แอปกันได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่า เขาจะมีขึ้นเลยนะคะว่าการคุ้มครอง ประกันรถยนต์ คุ้มครองคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปตรงคุ้มครอง คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะต้องกรอกข้อมูลตามนี้เลยนะคะ ละเอียด กรมธรรม์ที่ ต้องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็คือเราประกันมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปคัดลอกRider ID ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ก็จะกดเข้าไปย้อนตรงนี้นะคะ ตามลูกศร ของเราจะอยู่ตรงนี้ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขคนขับ สักครู่นะคะ จะเป็นตรงนี้ค่ะ ปากกาไม่มา เลขคนขับ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ จะเป็นตรงนี้เลขคนขับ เรากดคัดลอกตรงนี้นะคะ เราคัดลอกตรงนี้ เข้าไปคัดลอกตรงนี้หน้าจอ ต่อกันนะคะ เรากดคัดลอกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ออกไปที่หน้าจอนะคะ ตรงไปหน้าหลัก เสร็จแล้วเข้าไปตรงความคุ้มครองด้านนี้นะคะ ตรงที่มีรูปรถมอเตอร์ไซค์ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วเราก็กรอกหัวข้อขออภัยค่ะ สักครู่นะคะ กรอกหัวข้อไปเรื่อยตามที่เขาให้เราเขียน ตรงนี้เราหมู่บ้านถนนรามอินทรา ฉันขอเขียนก่อน รามอินทรา แล้วก็กรอกไปเลยนะคะ ก็เขียนน้ำมัน ทะเบียนรถ ข้อมูลรถเป็นยี่ห้ออะไรอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีเล่มใช่ไหมคะ เราก็เอาสำเนารูปเล่มมาก็ได้ค่ะ เราก็ใส่รูปตามนี้เลย ที่เขาแจ้ง เขาก็จะแจ้งให้เรา ว่าเราต้องใส่เอกสารอะไรบ้าง เลขตัวถัง ทะเบียนรถอย่างเงี้ยค่ะ สีรถสีอะไร CC รูปเล่มทะเบียนรถจักรยานยนต์แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ต้องถ่ายรูปรถด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังของรถแล้วก็ด้านซ้ายของรถด้านขวาของรถ เสร็จแล้วเราก็เขียนว่าการยืนยันข้อมูลและยอมรับกับ ข้อกำหนดและเงื่อนไข ก็คือเขาก็จะดูนะว่ารถเราผ่านเงื่อนไขหรือเปล่ามันก็จะมีให้เราอ่าน ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง การหักเครดิตก็คือบริษัทเขาจะทำการหักเครดิตตามจำนวนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เขาจะหักทุกวันที่ 7 ของเดือนนะคะ แล้วเงินก็จะตัดไป ไม่ต้องมีเงินในบัญชีก็ได้นะคะเขาก็จะหักเงินไปเลย แล้วก็จะติดลบถ้าเราไม่มีเงินในบัญชี เราก็เติมวันถัดไปก็ได้ค่ะ แต่ทุกวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เราต้องลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเขาจะคุ้มครองเลยนะคะเขาจะคุ้มครองก็ต่อเมื่อ ครบ15 วัน สมมุติเขาหักเงินไปวันที่ 7 ใช่ไหมคะ วันที่ 15 ของเดือนนั้นนะที่เราโดนหักเงินไปเนี่ย เขาจะคุ้มครองหลังจากวันที่ 15 เสร็จแล้วเราก็ต้องมากดข้าพเจ้ายินยอมให้ขึ้นสีเขียวนะคะนี่ข้าพเจ้ายินยอมทั้งหมด ยินยอมยินยอมเสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะแล้วก็กดแบบส่งฟอร์ม ส่งไปเลยเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าคนที่ทำเคยทำไปแล้วมันจะไม่ค่อยยุ่งยากง่ายจริงๆเราไม่ได้ยากอะไร ทีนี้พอเรากดเข้าไปตรงคุ้มครองตรงที่มีรูปมอเตอร์ไซค์ก็จะกดไม่ได้แล้วมันจะขึ้นว่าไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เราต้องรอไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ถึงจะขึ้นให้ดู ก็คือตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ ก็คือเราสมัครไปแล้ว เราก็รอดูวันที่ 7ว่าเขาจะหักเงินเราไหม ถ้าเขาหักเงินเราก็คือเขาคุ้มครอง แต่ว่าเขายังไม่คุ้มครองวันที่ 7นะเราต้องรอวันที่ 15เขาถึงจะคุ้มครองนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็ลืมแจ้งเพื่อนๆไปนะคะว่า เขาหักเงินอยู่ที่236 บาทนะคะมันจะขึ้นว่าสิทธิพิเศษ เราสามารถกดดูได้นะคะนี่ที่เราโดนหักประจำก็คือวันที่ 7ทุกวันที่ 7 เวลา 3 ทุ่ม 11แต่เราก็ไม่รู้นะว่าโดนหักเวลานี้ตลอดหรือเปล่า แล้วก็ประกันนะคะจะเริ่ม คุ้มครองเราตั้งแต่วันที่ 15นะคะไม่ใช่หลังที่ 15พอดีพูดผิดเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปสวัสดีค่ะ